ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ นั่นค่ะ นาฬิกา อีกสิบห้านาทีสองทุ่ม ที่โรงแรมชื่อดัง ของเมือง Edinburgh นะคะ มีนัดกับเพื่อนตอนสองทุ่มค่ะ กำลังจะเดินไปหาเขานะคะ โน่นนะคะ ตรงตึกทางโน้นค่ะ เลยถ่ายวิดีโอสักหน่อย สวยมาก แดดแสง แสงกำลัง นี่ค่ะ เวลา เกือบสองทุ่ม ดูแสงยังสว่างอยู่เลยค่ะ รอบๆโน้นทางโน้นก็จะเป็น Edinburgh Castle อ่ะเดี๋ยวเราจะเดินไปหาเพื่อน ปิดไลฟ์ก่อนนะคะ ปิดไลฟ์ที่ตรงนี้